สวัสดีทุกคน กูบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้ามึงดูคลิปกูไม่เข้าใจ มึงไสหัวไปไสหัวไป มึงไปดูละครลิง มึงจะเข้าใจมากกว่า ถ้ามึงดูคลิปกูไม่เข้าใจ ขอให้มึงไสหัวไปไสหัวไป มึงไปดูละครลิง มึงจะเข้าใจมากกว่า นั่งลง นั่งนิ่งๆ ไอ้เหี้ย กูจะสอนมึง ชีวิตมึงน่ะ ประกอบไปด้วยจิต จิตที่ประกอบไปด้วยสามชีวิตอย่างแบ่งแยกไม่ได้ คือจิตวิญญาณ วิญญาณ และมนุษย์ จิตวิญญาณ วิญญาณ และมนุษย์ มึงมีชีวิตอยู่ด้วยกันสามชีวิตอย่างแบ่งแยกไม่ได้ คือจิตวิญญาณ วิญญาณ และมนุษย์ และมึงมีชีวิตอยู่ด้วยกันบนสามโลกอย่างแบ่งแยกไม่ได้ คือจิตวิญญาณ วิญญาณ และมนุษย์ มึงเกิดขึ้นจากจิตวิญญาณ ดำเนินไปโดยวิญญาณ กลายเป็นมนุษย์ มึงเกิดขึ้น ดำเนินไปและกลายเป็นอยู่ด้วยกันในสามชีวิตสามโลก คือจิตวิญญาณ วิญญาณ และมนุษย์ อีควาย มึงไม่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปอยู่ในโลกมนุษย์เพียงโลกเดียว มึงเกิดขึ้น ดำเนินไป และกลายเป็นอยู่ด้วยกันถึงสามชีวิตสามโลก คือจิตวิญญาณ วิญญาณ แล้วก็มนุษย์ ชีวิตมึงน่ะคือจิต จิตของมึงจะเรียงกันเป็นสามชั้นอย่างนี้ จิตชั้นในคือจิตวิญญาณ จิตภายในคือวิญญาณ แล้วก็จิตภายนอกคือมนุษย์ นี่คือชีวิตมึง เรียงเป็นอย่างนี้ จิตวิญญาณ วิญญาณ แล้วก็มนุษย์ จิตชั้นในคือจิตวิญญาณ จิตภายในคือวิญญาณ และก็จิตภายนอกคือมนุษย์ การใช้ชีวิตของมึงนะเว้ย มันมีทิศทางเดียวคือจากภายในสู่ภายนอก มึงต้องมีชีวิตจากภายในสู่ภายนอก คือจากจิตวิญญาณสู่วิญญาณ แล้วก็สู่ความเป็นมนุษย์ของมึง แต่โลกภายนอกเนี่ยมันจะบอกจะสอนมึงผ่านความคิด จะให้มึงทำตามความคิด ซึ่งมึงจะเอาการสร้างสรรค์ชีวิตมันจะเป็นจากภายนอกสู่ภายใน ซึ่งมันไม่ใช่ชีวิตมึง มันเป็นการทำลายชีวิต การสร้างสรรค์ชีวิตจะต้องมีชีวิตจากภายในสู่ภายนอก ไม่ใช่ภายนอกสู่ภายใน ภายในคือความรู้สึกและอารมณ์ เพราะจิตวิญญาณและวิญญาณคือความรู้สึกและอารมณ์ ส่วนภายนอกคือความคิด ถ้ามึงใช้ชีวิตบนความคิดนะ มึงเอาจากภายนอกเข้าไปสู่ภายใน มึงทำลายชีวิตมึงเองโดยที่มึงไม่รู้ตัว มึงมีตัวตนอีโก้หรือตัวตนอัตตาเข้าไปอยู่ในวิญญาณมึงโดยมึงไม่รู้ตัว มึงจะต้องใช้ชีวิตจากภายในสู่ภายนอก คือใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกและอารมณ์ จากภายในออกสู่ภายนอก แสดงออกทุกความรู้สึกและอารมณ์ของมึงที่มี อันนี้แหละคือชีวิตจริงๆ ชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่ชีวิตที่ใช้ด้วยความคิดอีควาย ชีวิตจริง ๆ คือชีวิตที่ดำเนินชีวิตด้วยความรู้สึกและอารมณ์ ใช้ความรู้สึกและอารมณ์ เพราะความรู้สึกและอารมณ์คือมึงเป็นมึง มันเป็นชีวิตของมึง